แล้วตอนนี้เราก็จะมาแกะ digimon shodo กันนะครับผม อันนี้จะเป็น volume 1เอา อะไรอ่ะ ทำไมไม่ออก ทำไมเขาไม่ออกมา
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่
เอาอีกแล้ว
คนทำ
ต้องให้เสียอย่างนี้อีกแล้วเหรอ
คงมีแค่เพียงหัวใจ สำหรับคนอย่างฉันมันดีไม่พอใช่ไหม ไม่ว่า อย่างไรก็ไม่มีใครต้องการหรอก
volume 1นะครับ ก็จะประกอบด้วย garudamon angewomon แล้วก็ war greymon นะครับ แกะเมื่อกี้เป็นไรไหมเนี่ย ไม่เป็นนะ โอเคอยู่นะ โอเค โอเคก็โอเค ข้างหลังก็จะบอกชื่อนะครับ ว่าจะเป็นตัว war greymon angewomon แล้วก็ garudamon นะ กล่องยับไปนิดนึงอะ กล่องยับไปนิดนึงอะ ไม่ได้แล้วไม่ได้ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว แถมฐานมาให้ด้วยนะครับ นี่ฐานของ angewomon war greymon ก็จะเป็นตาสัญลักษณ์ของแต่ละคนนะ tiji hikari แล้วก็ sora ข้างในก็จะมีประมาณนี้นะ หมดแหละ war greymon angewomon garudamon ครับผมกล่องปี background ไว้ก่อนนะ หุย ลูกอม ลูกอม หรือหมากฝรั่งนี่แหละ ให้มาด้วย war greymon
ถ้าเธอยังไม่มีใคร โปรดมาร่วมแชร์จิตใจ เราเดินไปด้วยกัน ให้เธอมารักกับฉัน และมาร่วมแบ่ง
มาเป็นเสียงชิ้นๆเลยอะ
ให้เหมือนอยู่บนสวรรค์ไม่ว่าเราฝันหรือว่ายามตื่น
war greymon
ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่าฝืน
นอนไว้ก่อนนะ มา angewomon
ช่วยยืนยันให้ฉันได้มั่นใจ
ข้างในก็จะมีวิธีประกอบ นี่ ยังโหด ว่าจะไม่แล้วนะ ว่าจะไม่เอามาไว้ที่บ้านแล้วนะเนี่ย garudamon โอ๊ยขนมหลุด ขนมร่วง
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้คงมีแต่ ใจ สำหรับคนอย่างฉัน มันดีไม่พอใช่ไหม
ตาเขียว
ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการรอ
โอเคอยู่นั้นเนี่ย
ไม่ว่าจะรักใคร
อ๋อ หมุนได้ด้วยนั้นเนี่ย
ที
วืบ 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 โหงอได้ งอได้ด้วย งอได้นะ อุ๊ย
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้ ต้องโสดข้ามเดือนข้ามปี ถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใคร
อืมโอ้โห
สนใจ
โอ้โห
จะมีสัก
โอ้แข็งแรง แข็งแรงมากๆจะได้ไหมเนี่ย
มีใคร เลยอยากร่วมแชร์จิตใจ
จะมีอะไรหักไหมเนี่ย
เคียงคู่กัน เบื่อแล้วที่เฝ้าแต่ฟัง
หวังว่าจะต้องไม่ต้องได้ใช้
เมื่อไรมันจะเป็นจริง
กาวนะ แข็งมากครับ
ขอแค่ใคร
ยัดไม่เข้าอ่ะ
คนที่ทำให้ฉันหลุด
ต้องเปลี่ยนถุงมือฮะ เมื่อกี้แบบ จับแล้วมันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
พบสักทีใครสักคนที่
กลัวหักจังเลยอ่ะ
ใจที่ตรงกันที่พร้อมจะรัก
โคตรแข็ง แข็งมาก
คงจะ
ยังแข็งอ่ะ
โว้โว้โว้
ลั่นปัด ลั่นปัดเลยครับปัก ดีนะดังปักไม่ดังแกรก เอาเข่าเปรี้ยเลย <laughs> เข่านี้เปรี้ยเลยอ่ะ เกี่ยวไหม
จะเป็นเธอได้ไหม
หรือมันเปรี้ยอยู่แล้ว
ถ้าเธอยังไม่มีใครโปรดมาร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินไปด้วยกัน
เขายืนยังไงเนี่ย
ให้เธอมารักกับฉันและมาร่วมแบ่งปัน
เกมอน
ให้เหมือนอยู่บนสวรรค์มีบาร
เกมอนฮะ ลองยืนดีๆให้ดูหน่อย
ยามตื่น
อ่ะก็ยืนได้นะ
ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่าฝืนโปรดช่วยยืนยันให้ฉันได้มั่นใจ
อ้าว ใครเป็นใครวะเนี่ย ทำไมมาสไตล์นี้ล่ะ อ้าวคุณพี่ แล้วทำไมคุณพี่ไม่ออกมา คุณพี่ครับคุณพี่ทำไมไม่ออกมา อย่าให้ผมต้องใช้กำลังนะนี่นะ
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ
สัญลักษณ์แห่งความกล้าของไทจินะฮะ
สำหรับคนอย่างฉันมันดีไม่พอใช่ไหม ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอกไม่ว่าจะรักใคร ก็เจ็บกลับมาทุกที
ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย ยังไงครับ ยังไงครับเนี่ยกลางได้ขนาดไหนวะ มันจะติดนะเนี่ย อ่ะ กลางกลางซะกลาง
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้
ดู
โสดข้ามเดือนข้ามปี
เป็น เหนื่อยๆนะ war greymon
ถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มี
ถ้ากลางปีกยกแขนไม่ได้เนี่ย
ใจ
อ้าวแขนรุดแขนรุดเลยนะ
รักคนไหน ใคร เลยอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กันเบื่อแล้วที่เฝ้าแต่ฝัน เมื่อไรมันจะเป็นจริง
ง งกับเขา เขาจะยืนโพสท่าไหนดีนะ ถ้าแหกปีกมากๆก็ไม่ได้นะฮะติดตรงนี้
คนที่ทำให้ฉันหลุดพ้น
อ่ะ ประมาณนี้
แบบนี้
ดูเหนื่อยๆนะเนี่ยเรา
อยากพบสักทีใครสักคนที่มีจิตใจที่ตรงกันที่พร้อมจะรักกับฉัน หวังว่าวันคงจะได้พบเจอ โว้โว้โว้ โว้โว้โว้ โว้โว้โว้
นำฐานอะอะไรเนี่ย โอ้ย นี่เป็นไง เบี้ยวด้วย
จะเป็นเธอได้ไหม
คือว่า war greymon ครับ
ไม่มีใคร
เอาเป็นว่าฐานนี้เดี๋ยวให้ผมศึกษาอีกทีนึงดีกว่า
เดินไปด้วยกัน
ยังเหลือเศษซากอารยธรรมด้วยเนี่ย
และมาร่วม
ไม่รู้ประกอบถูกไหมถูก
บนสะบัดในบาร
ยืนได้ยืนก่อนนะ
ยามตื่น
เฮ้ย
ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่าฝืนโปรดช่วยยืนยันให้ฉันได้มั่นใจ
อ่ะ ต่อมานะครับ angewomon ปีกก่อนแล้วกันนะ หันหัวมาก่อนนะ ไม่งั้นผมจะติด แต่ ต้องจับทางนี้ดิ อย่างแน่น
แบบนี้
โอ้ย
ตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้คงมีแต่เพียงหัวใจ สำหรับคนอย่างฉันมันดีไม่พอใช่ไหม ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการรอไม่ว่าจะรักใคร ก็เจ็บกลับมาทุกที
เข้าแล้ว เข้าแล้วครับ เข้าสักที หมุน หักแขนหักเข่าหักศอก โอเค อ่ะ เราได้ความรู้มาแล้วครับว่า เราจะจับยัดเฉยๆไม่ได้เราต้องหมุนด้วย ต้องค่อยๆหมุนเข้าอ่ะ หมุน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  แล้วมันก็จะค่อยๆเข้าไป เข้าไป เข้าไป
ที่ไม่ใช่จุดหามันไม่มีใครสนใจ
เออ
จะมีสักคนไหม ที่เห็นไม่มีใคร และอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กัน
ผ้าคลุม ผ้าคลุม
เฝ้าแต่หวัง
ผ้าคลุม ผ้าคลุม
เมื่อไรมันจะเป็นจริง
คลุมไปไหนวะ คลุมไปอย่างเงี้ย
ขอแค่ใคร
คลุมไปเถอะ คลุมไป คลุมเข้าไป อ่ะ รู้สึกพันก็เหลือเกิน อ่ะ อ่าฮะ ต้องไปไว้ข้างหลังด้วย ผ้าคลุม ผ้าคลุม วืบ วืบ สู้ยังไงเนี่ย พันแข้งพันขาตัวเองหมดแล้ว มันจะสู้ยังไงเนี่ย แล้วก็เพิ่มหางให้เธอเลยแล้วกันนะ เธอดูยืนไม่ค่อยอยู่อ่ะ เธอจะยืนอยู่ไหมเนี่ย อ่ะ ยกปีกขึ้น ยกปีกก็ติดผม <laughs> โอ้โห เรียกได้ว่าพะรุงพรังกันเลยทีเดียว พะรุงพรังจังเลย เข้าไป เข้าไป เข้าไปนะ เข้าไป เข้าไปอีกนิดหนึ่ง อีกนิดหนึ่ง โอ้ คอ แขนขา อ่ะ ยังไงต่อ ยังไงต่อ เฮ้ย ซะงั้นน่ะ ใส่ขาที่สามเข้าไป ยืนได้ซะงั้น เฮ้ย ประหลาดใจเหลือเกิน อ่ะ ยืนไป ยืนตัวตรงตรง เศษซาก garudamon ปีกของ garudamon อันนี้เหมือนจะดูง่ายขึ้นหน่อยนึง ไหมอ่ะ ซัดปีกเข้าไปก่อนเลยครับ ปีกเข้าไปก่อนเลย อย่างนี้หน่อย
อย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอก
อืมฮึ
จะรักใคร
อัดปีกอัดแขน
ก็เจ็บกลับมาทุกที
garudamon นี่ง่าย โอ้แต่แขนไม่ค่อยมีแรงเลยนะ นายแขนเปรี้ยมากโพแทสเซียมต่ำแล้วนาย โอ้ยไม่มีแรงเลยอ่ะ หรือว่าเป็นสโตรกเนี่ย แขนขาอ่อนแรงขึ้นซีก garudamon แขนเป็นอะไรวะ
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้
เอาเข้าไป ถูกทางอยู่นะถูกทางดิ
ข้ามเดือนข้ามปี ถึงเธอนิสัย
แล้วข้างนี้โคตรแน่นเลยอ่ะ
ไม่มีใครสนใจ
อือหือไม่เข้าเลย
ที่ยังไม่มีใคร
garudamon ครับได้โปรด
อยากแชร์จิตใจให้เราเดินเคียง
เอาแขนคุณเข้าไปด้วย
เบื่อแล้วที่เฝ้าแต่ฝัน
ข้างที่เข้าง่ายนี่ก็แบบ
เมื่อไรมันจะเป็น
สโต๊กกินเลยอะวิว วิว วิว อะไรของเขาเนี่ย
ใครสักคนที่ทำให้ฉัน
ผมไม่ชอบแขนมันไม่มีแรงอะ
แบบนี้ ได้ไหม อยากพบสักทีใคร
เฮ้ย
คนที่มีจิตใจ
แล้วทำไม อย่างนี้ได้วะ อ๋อ ผมว่าผมทำผิดด้านแน่เลยใช่ไหม มันก็เลย มือเขาประหลาดมาก ข้างไหนเป็นข้างไหนวะ ข้างนี้ต้องอยู่ทางนี้หรอ
จะเป็นเธอได้ไหม ถ้าเธอยังไม่มีใครโปรดมารวมแชร์จิตใจให้เราเดินไปด้วยกัน
เอาทีงี้แน่นฮะ
กับฉันและมารวม
อันนี้นี่นะ
ให้เหมือนอยู่บน
แล้วก็นี่นะ
ไม่บารฝันหรือว่ายามตื่น ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่าฝืนโปรดช่วยยืนยันให้ฉันได้มั่นใจ
เอา เลิกง่อยเปี้ยแล้วเหรอ อะไรวะ เลิกแล้ว เลิกเป็นสโตรกแล้ว คอหลุดหัวหลุดไหมเนี่ยทีนี้ โอ้ยงง เอา เหมือนเขาจะไปกินกล้วยมานะฮะโพแทสเซียมขึ้นเต็มเปี่ยมแขนเริ่ม อ่อนแรงแล้ว โอเคไม่ต้องใช้ขาก็ได้เป็นนกมีปีกพอละ แท้ ทำไมมันเหนื่อยจังวะเซตนี้โคตรเหนื่อยเลย
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ
โอ้ยยะ โอ้โห ตูดบิดแล้วเนี่ย
ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอก
ยากนะครับยากตรงที่แบบว่ายัดไม่เข้าอ่ะแบบว่าแบบ เข้าไป โอ้ย เหนื่อย ไม่เข้าไม่ยอมเข้า ท่าเท่ดีฮะท่านี้ เท่โดยไม่ได้ตั้งใจ แต่เท่ ไม่ได้ตั้งใจนะแต่เท่ เฮ้ยเท่อะเท่อ้าวปีน กิ้งปีนอ้าวแขนหลุด
เบื่อแล้วที่เฝ้าแต่ฝัน เมื่อไรมันจะเป็นจริง
อ่ะ sora ตัวใหญ่กว่า garudamon อีกโอ้โห sora อ่ะ แล้วก็ hikari อันนี้ยังดูดีหน่อย ทำไมอันนี้เขาดูตัวเท่ากันเหรอเนี่ย tiji อ่ะ โอเค vol 1ล่วง หลุดเฟรมเดี๋ยวนะ ปึ๊บ อ่ะ tailmon piyomon agumon อ่ะ โอเคครับสำหรับ Digimon Shodo Vol 1ก็ จะมีอยู่เท่านี้นะฮะ1 ชั่วโมงพอดีที่ถ่ายมา ยาวนานมาก สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้
สวัสดีครับ